ถ้าพวกเราจะสอบ general แนะนำให้เรียนแบบ general เท่านั้นเลยนะฮะ เพราะมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนั่นเองในช่องทางซ้ายมือนะครับในคอลัมน์ทางซ้ายมือในส่วนที่เป็น general training สองบรรทัดบนนี้จะเห็นว่า listening กับ speaking เขาเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกประการคือมี 4 section นะครับมีทั้งหมด 40 ข้อนะครับ30 นาทีโดยประมาณนะครับอะไรก็ว่าไปนะอันนี้คือจะเหมือนกับทั้ง general แล้วก็ใน academic นะครับ speaking ก็เหมือนกันฮะนะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ3 section นะครับ11ถึง14 นาทีเนาะโดยประมาณ listening กับ speaking เหมือนกัน โอเคนะ อย่างที่บอกแล้วนะฮะ ถ้าเราจะสอบ general นะครับ แน่ ๆ มันต่างกันใน 2 ส่วนนี้ฮะ reading กับ writing นี่ต่างกันแน่นอน reading ในส่วนของ general training ของเรานะฮะ3 section 40 ข้อ 60 นาที โอเคไหมนะครับ academic การจัดวาง format ก็จะคล้ายๆกันคือ 3 section 40 ข้อแล้วก็ 60 นาทีนะครับแต่ตัวเนื้อหาเสียฮะที่มันไม่เหมือนกัน พวกนี้ทำให้เราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple